แค่มีเธอ แค่มีฉัน แค่เท่านั้นที่ฉันพอใจ มีความรัก ที่คอยแบ่งปันอยู่เรื่อยไป จากบ้านเล็กๆก็กลายเป็นหลังใหญ่ แค่มีเธอ อืม อืม อืมแค่มีเธอ
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ไหนของใครเนี่ย ของพี่จูนชาเย็นค่ะ นี่ค่ะ ของพี่วันน้ำแดงแล้วกันเนาะ อันนี้เนาะ
พี่สองคนนี้เป็นหมอนวด
ค่ะ
แป้งขอเรียกว่าผู้นวดดีกว่า
พี่วันลองดู น้ำแดงชัวร์
พี่ๆเขาเป็นผู้นวดอยู่ที่แผนกนวดของคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนานี่เอง
อร่อยใช่ไหมคะ
แป้งมาหาคุณหมอที่นี่ทีไรก็ต้องแวะมารับบริการจากพี่ๆเขาทุกครั้ง
นี่ บลูเบอร์รี่พายค่ะ นี่บลูเบอร์รี่ ชีสพายค่ะ อร่อยมาก
คนนี้ชื่อพี่วัน
ลองชิมดูนะ
เจ้าของฉายาแรงสั่งได้
เมย์จัดการก่อนเลยไป
เห็นยิ้มแย้มร่าเริงแบบนี้ใครจะรู้ว่าเคยไม่มีรายได้สักบาทเป็นสัปดาห์เลย
นี่ โตแล้ว
แต่ตอนนี้อาชีพนวดที่ทำอยู่ทำให้พี่วันมีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้น
ถ้าไม่กินตอนนี้ก็ไม่กินแล้วนะ
คนนี้ชื่อพี่จูน
อร่อยไหม
ส่วนน้องคนนี้เป็นลูกสาว ชื่อน้องเมย์ พี่จูนเป็นผู้นวดให้แป้งเป็นคนแรกและทำให้แป้งต้องมานวดที่นี่บ่อยๆ
คะ อร่อยนะ
ฮัลโหล นี่ มาหาหมออ่ะ ไม่รู้เมื่อคืนนอนท่าไหนอ่ะนี่ปวดคอขับรถไม่ได้เลยเนี่ย อือฮึ เดี๋ยวเย็นนี้เสร็จแล้วไปกินอะไรกันดีอ่ะ อาหารญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ โหแกไม่สงสารฉันบ้างเหรอกินทุกวันเลยอ่ะ เออถึงละเดี๋ยวไงโทรไปนะโอเคจ้า
อิ่มแล้วเนาะ แม่เก็บแล้วแม่จะไปทำงานต่อแล้วเนาะ น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ น้ำไหม แม่ไปทำงานแล้วนะ
ปวดลักษณะแบบนี้เชิญลองไปนวดที่ชั้น 3 ไหมคะ
ที่นี่มีนวดด้วยเหรอคะ
มีค่ะที่คลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาค่ะ เปิดบริการนวดคอบ่าไหล่แล้วก็นวดเท้าที่ชั้น 3 ทางทีมงานของกลุ่มแม่บ้านนะคะจะเป็นคนนวดให้คลินิกศูนย์แพทย์มีวิทยากรนะคะมาฝึกอบรมให้เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับทางครอบครัวแล้วก็ชุมชนค่ะ
ถ้าพี่พยาบาลพูดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวลองไปนวดดูก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะเอ๊ะ พี่นี่ เมื่อกี้ยังเห็นนั่งทานข้าวอยู่ข้างล่างเลยนี่คะ
ใช่ค่ะทานข้าวกับลูกสาว
ทำเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ประหยัดดี <laughs> ค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่ พี่เล่นขิมด้วยเหรอ
อืมพี่ไม่ได้เล่นหรอกค่ะจะซื้อให้ลูกสาวอะค่ะวันเกิดเขา
อ๋อ
ก็ดูอยู่หลายๆตัวเหมือนกันก็แพงอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเก็บเงินซื้อให้เขาอะค่ะเขาอยากได้
ใช่ค่ะ
อืม
น่ารักจังเลยนะคะ
ค่ะ
คืนค่ะ น้องเมย์ไม่ค่อยแข็งแรง บางวันพี่จูนต้องลางานเพื่อพาน้องเมย์ไปหาหมอ บางวันก็พาน้องเมย์มาดูแลที่นี่ แต่บางวันหากน้องเมย์สบายดี พี่จูนก็จะให้น้องเมย์อยู่บ้านคนเดียว แล้วมาทำงานเต็มวันเพราะไม่อยากเสียรายได้ น้องเมย์ ทำอะไรอยู่คะ ไหนระบายสีอะไรขอดูหน่อยได้ไหม เฮ้ยตัวนี้พี่ก็ชอบ เดี๋ยวพี่เล่นด้วยได้ไหม
น้องเมย์เป็นเด็กพิเศษ ก็เลยต้องลาออกจากงานประจำมาเพื่อดูแลเขา เมื่อเราไม่ได้ทำงานค่าใช้จ่ายในบ้านก็ได้มาจากสามีซึ่งรับราชการเงินเดือนก็ไม่มากสักเท่าไหร่ น้องเมย์เองก็ต้องไปพบหมอบ่อยๆ การที่จะคุมค่าใช้จ่ายให้ได้พอแต่ละเดือน สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือต้องประหยัด
พี่จูนไปทำงานที่ศูนย์แพทย์ด้วยกันไหมล่ะ
ทำงานอะไรล่ะ
ทำงานนวดที่คลินิกศูนย์แพทย์ตอนนี้เขาเปิดอบรมให้เราฟรีนวดสอนฟรี ที่แน่ๆคือเขาไม่ fix เวลาด้วยไงพี่ก็จะได้มีเวลาดูแลน้องเมย์ด้วย
Happy Birthday ค่ะพี่จูน
ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
ไหน Happy Birthday แม่เร็ว พี่จูนเก็บออมเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือความสุขของลูกสาว เงินไม่ใช่สิ่งหาง่ายสำหรับทุกคน พี่จูนทำให้แป้งเกิดแรงบันดาลใจในการใช้เงินอย่างมีความหมาย
น้องเมย์แม่ซื้อขิมมาให้น้องลูก เห็นไหม
แป้งเข้าใจแล้วว่าการใช้เงินเพื่อสร้างความสุขให้ใครสักคนเป็นการใช้เงินอย่างมีคุณค่ามากแค่ไหน
แม่นี่ขิมนี่
ใช่ลูกขิมน้องลูกแม่ตั้งใจซื้อให้วันเกิดน้องอ่ะลูก
โอ้โหพี่จูนสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ ก็ทำงานนวดเนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บเงินประหยัดอดออมเอาอะค่ะ ก็พอหาซื้อได้ตรงจุดเนี้ยค่ะ
โอเคไหมแม่อุตส่าห์ซื้อให้
ตั้งใจซ้อมนะลูกนะ รู้ป่ะลูก
จะได้คุ้มค่านะ
เก่งๆนะลูก
โครงการสร้างเสริมอาชีพ เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาชุมชนเมือง ตามแนวพระราชดำริบวร ของคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา ในการดูแลชุมชนโดยรอบให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น